เนาะกำลังขัวเป็ดเป็ดมาเ่ยล้วนล้วนเนื้นนนอเป็ดเห็ดเลือดแป้งพี่เนาะยางน้ำพี่นนองเห็ดทุกเมนูมาเ่ยเลือดแป้งย่างต้มใส่ชาแจวบีใส่หอม

โว้ยตาดาวอันนชายมันเล็กค้นยุดกันนู้น่ะนอนเ็ดแล้วไอ้ยมนี่ขรรนแสบ้พีนองเด้อเออแสบเ้อ่ยลัางเลยได้เงินมาเนี่ยได้หมล่ะมาเน่แล้วเแนมอ้น

เกิดแปลงเฟสพี่น้องเลยแ่บแแบบจากกระบอกจะกล่องดรว่าแ่บแ่บในกล่องที่อันนั้นบอยู่กับน้องแ้ที่เด้กพี่น้องเ้อที่ไ่งแ่บกันได้ันยงกล่องที่นั่นแลงแ้ว กินแสบดีเด้อไรเงี้ยบวยนี้ยก็มาแสบแสบแล้วเมาซะอันนี้แสบไีเลยวเฮ้ยมันนังกงนได้หรเ่าคนนั้นนะครับคนตีจังนะว่านางเงนได้เห้ด้องแม่งกล่องก้อนผู้ขับไม่ยอมตุมเนาะขับยจอดเลย Lấy, xe đi lý xe đỡ bị nòng đó còn gì này có bị lông đó tao tao đi đâm nữa xin xe mau tốc tặng nữa bị tốc tuần mày lại nữa mày mày tao tao ơi tốc tặng mau tốc tiếng mà nè mau xa thì nào tốc แค่วาเลงเนี่ยไงแล้วเรื่องพญายีด้วเมื่อก่อนเราคยลองเพลงอะไรถือกะเชฟปวดมือหน้าทั้งหมดนี่หนักแล้วทั้กันอยล่แล้วโอ้เราจะมีหมูนี่จมาไล่ือแล้วก็ขึ้น ตาาเตาเนตอนนี้เห็นเอาจะนามเ่าากิ้วเปล่าเนี่ยนี่ว่าชิบูมาอ้นี่หัวทาบบีเหรอหัวทับบีมันเียบีทาหัวเด้อน้อหัวทับบีท้าหัวพญาชลีพ่อเอา รู้วดวาเาบี้แบบใหม่ๆเลยวะเนี่ยตรงที่เรานอนแล้วเลบดั็บหมตื่นปลือบอมีเลยวะเนี่ยเขาชอบมัยังช้างจัดูลือ

ตุ๋มเหรอมันตุอเด้วยน้ำตุมนะนี่อาตกรเี้เอนี่เอมลุกยอโว้ยเกยัใส่หิละอ้ยเขมาลีเข่าในตีนี่มันเ่าเย็นเารมา không sai qua là cái lóc của tôi là em mà thôi sai quá mình sao quá cái tập đi những gì nằm tụng hả mi mi học phải không đi nằm tụng sao đâu không อแบบเท่ลยได้พี่น้องเลยแต่อืมันเทบบหมอเลยจอดลว้าวไปลาทองโอ้ยหมอเลยแแ้อยังทายยังนะจอยังผู้ใหญ่ฮะนะ ฝนตกแลวฝนกระตอะเด็กมันจะาเลยเออตัวพี่น้อยชุดยอดเลยวะคัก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 นี่ปีกมันเนี่ยปีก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 จอดชุดยอดแบบแสบเลยนะกินแบบบานบาน

เอาพาดูจะคำนะเอามาเอาบิ่งกันนะเอาพี่น้องเบอร์อยู่ทังบานนะคำบางไงเล้คำใหญไงแล้วเซฟไเหนแล้วแล้วเอาโอ้ยาแล้วเรื่องนี้ผมอือเซฟกันนะ Sạt ah. <See> <toda> nha <dictionaries> <Sdfod> <fella hacen> <laughs>

好，小黑们，嗯，木有啥子。嗯。干啥的？啊，来吧，嗯，打电话。哪嗯。咱们 ผมครับเนาะผมคักเน๊ะว่าค <face> ุณหมออันนั้นยู <Good. S 2> ่ชาอะไรได้หมอันนี้ตันตีมเข่าจะทอแล้วเ่าเข่านี้กินวะเข้าแล้วเมื่อก่อนพอแล้วกินอิ่มหลือก็เมื่อได้ปะเมื่อแล้วบ่าเมื่อแล้วบ่าเมื่อแล้วบ่าแล้วโอ้ผักกะลิกินอิ่มเลยครับอ่า